เอาละช้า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 หยุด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 
ไม่อยู่นี่ได้ไง อแลนพืชตระกูลเวริฟอร์เมนนี่มันสูญพันธุ์ไปตั้งแต่ยุคครีเทเชียสแล้วมันมันทำไมฮะอะไร โอ้ยดูนั่นสิ โอ้
นี่ ไดโนเสาร์ชัดๆ
เออฮะ
มาทำได้เลยไอ้คนสติบวมทำได้ยังไง
เอลลี่ทฤษฎีสัตว์เลือดเย็นโยนทิ้งได้เลยมันผิดหมดนะมันเป็นพวกสัตว์เลือดอุ่นนะจะบอกให้
มันไม่อยู่ในบึงไม่อยู่เลย
มันมีคอยาวๆเท่าไหร่นะยี่สิบห้าหรือยี่สิบเจ็ดฟุต
อ่าแบรคิโอซอรัสเหรอสามสิบ
อ๋อ นี่ไงขุมทรัพย์ของเราอ่ะ มันไวแค่ไหนล่ะ
อ๋อจับเวลา ที เร็กซ์ ได้สามสิบไมล์ต่อชั่วโมง
ที เร็กซ์ เหรอ
อือฮึ
คุณว่าคุณมี ที เร็กซ์ เหรอ
อ่าฮะ
นี่ คุณพูดอีกทีสิ
เออ เรามี ที เร็กซ์ ตัวหนึ่ง
โอ้ยตายแล้ว
นี่เราเสียสติหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย
เออดรแกรน ดรเอลลี่ที่รัก ขอต้อนรับสู่ Jurassic Park
มันอยู่เป็นฝูงเลย เป็นฝูงจริงๆ คุณทำได้ยังไง
เดี๋ยวก็รู้